สวัสดีครับทุกคน ผมกลับมาอีกครั้งพร้อมกับการอัปเดต ล่าสุดเกี่ยวกับการถูกคุกคาม ถูกทรมาน และทำให้อดหลับอดนอน อย่างไร้มนุษยธรรมที่ผมต้องเผชิญอยู่ทุกวัน รายงานนี้เป็นของคืนวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 การโจมตีรุนแรงได้กลับมาอีกครั้ง เมื่อคืนผมถูกรบกวนการนอนหลับลึก รวมถึงระยะเวลาการนอนทั้งหมดก็ไม่เพียงพอ อีกเช่นเคย ผมรู้สึกถึงการโจมตีที่เจาะจงต่อหัวใจและสมอง ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการเจ็บหน้าอก ปวดหัว เวียนศีรษะ และถึงเกือบเป็นลมในบางช่วง เรามาดูข้อมูลกันเลยครับ
เหมือนกับคืนก่อนๆผมไม่ได้พักผ่อนเพียงพอ การนอนหลับลึกของผมก็ลดลงเพียงครึ่งหนึ่งของคนทั่วไปที่ควรได้หลับ คะแนนความพร้อมของร่างกายก็ลดลง ตัวชี้วัดการฟื้นตัว คุณภาพการนอน และสมดุลการนอนล้วนแสดงสัญญาณเป็นเตือนเป็นสีแดงอย่างชัดเจน ความผิดปกติเหล่านี้ยังได้รับการยืนยันจากรูปแบบการหายใจที่ไม่สม่ำเสมอ ส่งผลให้ระดับออกซิเจนในเลือดผันผวน โดยเฉพาะก่อนเข้าสู่ช่วงนอนหลับลึก อัตราการเต้นของหัวใจในขณะพักก็แสดงความผิดปกติ โดยพุ่งขึ้นลงระหว่าง 59-87 ครั้งต่อนาที ตามข้อมูลจากโปรแกรม ร่างกายของผมถูกรบกวนเมื่อคืนและส่งผลกระทบหลังจากตื่นขึ้นมาแม้ในขณะนี้ ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมาไม่ใช่แค่เพื่อบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นกับผม แต่เพื่อให้ผู้คนรับรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การอดนอนธรรมดา แต่มันคือการโจมตีอย่างเป็นระบบ โดยใช้อุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงและวิธีการลับที่ค่อยๆทำลายสุขภาพและชีวิตของคนคนหนึ่งในแต่ละวัน พวกเขากำลังทำลายชีวิตของผมอย่างช้าๆ ผมออกมาพูดเพราะไม่มีใครควรที่ต้องมีชีวิต และถูกทำลายด้วยวิธีชั่วร้ายแบบนี้ ชีวิตของทุกคนมีคุณค่า โดยเฉพาะชีวิตของผู้บริสุทธิ์ ขอบคุณทุกคนที่รับชม หากคุณเชื่อในความยุติธรรม โปรดกดติดตามช่องนี้และแชร์ข้อความนี้ เพื่อช่วยกระจายข่าวการทำลายชีวิตของคนอย่างไร้มนุษยธรรม ที่เกิดขึ้นกับผม แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอให้ทุกคนเข้มแข็ง มีสติ และอย่ายอมแพ้ต่อความไม่ยุติธรรม ขอให้สันติภาพจงมีแก่ทุกคนครับ